อ้าวเงียบจังน้อยเงียบเงียบเงียบหายใจซื่อๆอย่าเว้า โอ้กันวุ่นวาย เงียบเบิ่งลมหายใจเจ้าของผู้มีหน้าที่ก็เฮ็ดเฮ็ดด้วยความระวัง ให้เสียงดังมันหน่อย บางเที่ยเฮามาวัดมันก็หลายคนบางคนเขาเจ้าก็ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิ มีองค์ประกอบหลายอย่างกันสมาธิ ประกอบกับเสียงวุ่นวายคันฝึกได้ก็สมาธินั่นก็เป็น ปัญญา การแยกแยะ แต่คันสมาธิฝึกใหม่ๆมันก็อาจสิสู้บ่ได้ เราต้องอาศัยสมาธินำเพราะว่าหน้าที่การงานทุกอย่างคันบ่อาศัยสมาธิคือความตั้งใจมั่น เราก็สักแต่ว่าทำไปซื่อๆมื้อนี้เป็นมื้อ สำคัญทางพุทธศาสนา มันมาฆบูชา มาฆะหมายความว่าพระสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้าล้วนแต่เป็นพระอรหันต์มาร่วมกันโดยบ่ได้นัดหมาย พระพุทธเจ้าก็เลยแสดง โอวาทปฏิโมกข์เป็นครั้งแรกพระพุทธเจ้าแสดงเองคือแสดงพระวินัยให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ได้ฟัง แสดงโอวาทปฏิโมกข์ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันเราก็นั่ง นั่งให้เป็นระเบียบกับให้มีสติ รักษาวาจาของเรารักษาร่างกาย บ่ให้แสดงอาการในสิ่งที่เป็นภัย ต่อตนและผู้อื่น แสดงวาจาในทางธรรม สงบสงบใจ มันเป็นพื้นฐานของการฝึกความดี เป็นพื้นฐานของ สังคมที่เป็นระเบียบ พระวินัยทุกอย่างพระพุทธเจ้าสอนระเบียบแล้วก็สอนมงคลทุกอย่างตั้งแต่แม้ตั้งแต่การกินการดื่มแม้ตั้งแต่การฉันจั่งซี้ก็บ่ให้ดังจุบจุบจับจับบ่ให้ฉันเลียมือ บ่ให้ฉันแลบลิ้นปิ้นตา แม้แต่การนอนพระองค์ก็สอนให้นอนด้วย ความมีสติเป็นระเบียบ แม้แต่การดื่มการฉันทุกอันทุกอย่างถ่ายหนักถ่ายเบาในพระวินัยมีหมดบ่แม่นบ่มีนี่ กฎหมายพระพุทธเจ้านี่ สองพัน กว่าปีบ่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีตลอด แต่กฎหมายทางโลกนี่ผู้ใดเข้าไปก็เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาตามใจเจ้าของ มันก็เลยเอานิยายบ่ได้ แต่กฎหมายพระพุทธเจ้านี่ทรงไว้ตั้งแต่ความดีคันเฮ็ดตาม คำสอนของพระพุทธเจ้านี่มีตั้งแต่ประโยชน์บ่มีโทษมีแต่ประโยชน์กับสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติ เฮาเป็นชาวพุทธ ก็ต้องตั้งใจ สนใจที่สิ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่า พระพุทธองค์บ่ได้หวังประโยชน์กับพวกเฮาทั้งหลายเลยมีแต่มหากรุณาธิคุณ พระเมตตาธิคุณพระบริสุทธิ์ธิคุณ บ่หวังผลตอบแทนจากพวกเฮาทั้งหลายมีแต่ความเหลือโตนสงสาร แล้วบ่สอนให้เบียดเบียนผู้อื่นบ่สอนให้แม้แต่แต่คิดร้ายกับผู้อื่นพระพุทธองค์ก็สอนบ่ให้คิด มันเป็นภัยต่อเจ้าของคือใจของเฮาเศร้าหมองนั่นเอง บ่สอนให้ว่าร้ายผู้อื่นทำลายผู้อื่นพอจะเป็นภัยในอนาคตคือวัฏฏะ พระองค์สอนให้เฮาสงบเสงี่ยมเกิดความร่มเย็นผาสุขสอนให้เจริญทั้งหน้าที่การงานทั้งครอบครัว คันมันมีศีลมีธรรมผัวเมียก็บ่ได้ดูถูกกัน มีเมตตา เอื้อเฟื้อต่อกันสังคมก็บ่วุ่นวาย คันมีศีล กัลยาณมิตรที่ดี ร่มแต่ความดีมันกระจายไปสู่ชาวพุทธของเฮาทั้งหลายมันก็เกิดความสงบสุขร่มเย็นเพียงแต่แค่เฮาบ่ได้สนใจ บ่ได้สนใจคำสอนบ่ได้สนใจเจ้าของก็เลยปล่อยเจ้าของถิ่มไปตามความโลภโกรธหลงอยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไป คันเฮ็ดตามประเพณีก็เฮ็ดไปนำเขาอยู่ แต่บ่ได้สนใจที่ฝึกเจ้าของก็เลยบ่ได้รับประโยชน์เท่าที่ควร แต่เวลาของเฮามันเหลือบ่หลายเด้บัดในโลกมนุษย์ใกล้สิหมดแล้วใกล้แต่ละคนละคนก็จวนตัวเข้ามามันเฮาสิอยากได้ได้มาหลายก็บ่อิ่มเป็นดอก ได้มาร้อยล้านแสนล้านก็อิ่มบ่เป็นอยากได้ต่อไปแต่ธรรมะ ที่เฮาการเสียสละมันอิ่มเป็นมีความสุขมีความปิติที่ได้ซอยผู้อื่นอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นบ่หิวกระหายคือความเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น บ่หิวกระหายคือการบีบบังคับเอาของผู้อื่นมันจบบ่เป็น แต่การอนุเคราะห์สงเคราะห์การหยิบยื่นให้การให้อภัยผู้อื่น มันพอแล้วก็มันมีความสุข อิ่มใจดีใจแน่มันสิต่างกันกับการได้มา ซึ่งความโลภ หรืออิจฉาริษยาแม้แต่ดูถูกผู้อื่นก็ฮ้อนเฮ็ดให้ใจของเฮาฮ้อนเศร้าหมอง ฉะนั้นการฝึกเจ้าของก็ เวลาจวนตัวเข้ามาเฮาก็ฝึกจังฆราวาสญาติโยมจั่งซี้ก็ธรรมดาก็ฝึกศีลห้า ฝึกทานฝึกศีลห้า ถึงวันอุโบสถมากก็ฝึกศีลอุโบสถก็คือสละสมบัติมื้อหนึ่งคืนหนึ่งพระพุทธองค์ สอนให้เฮานั่นสละสมบัติเจ็ดมื้อสละเทื่อหนึ่งเพื่อสิเฮ็ดให้ใจนั่นรู้จักเหตุผลของการเสียสละ รู้จักปล่อยวางนั่นน่ะ เจ็ดมื้อก็เสียสละเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าวันศีลวันพระ สละสมบัติมื้อหนึ่งคืนหนึ่งเพิ่นว่าไปเอาศีลอุโบสถ สละ สมบัติพัสถานแก้วแหวนเงินทองบุตรภรรยาสามีงัวควายไปเขาสละออกมาเอาศีลอุโบสถ เคยได้นอนได้นั่งที่นอนที่สบายก็มานอนในที่บ่สบายเคยได้กินได้บริโภคอาหารหลายเทื่อก็ ฮอดเที่ยงก็บ่เอาบ่ได้แล้วเพิ่นว่าวิกาลโภเคยได้ ทัดส่งดอกไม้ของหอมเครื่องย้อมเครื่องทาประดับประดาตกแต่งก็ตัดออกเคยได้ใส่แก้วแหวนเงินทองก็สละออก อ่า เคยได้ทาคิ้วทาปากเฮาก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำเคยฟ้อนเคยรำเฮาก็หยุด คือศีลอุโบสถนี่เพื่อการตัดออกสละออกมื้อหนึ่งคืนหนึ่ง ว่ามันไปเอาแต่สุดขาวเด้ ไปฝึกเจ้าของแล้วก็ฝึกใจของเฮาเพื่อที่เป็นการฝึกสมาธิ ให้ใจตั้งมั่น เมื่อเจออุปสรรคทั้งหลายให้ใจของเฮา มีความอดทน มีความมีสติระมัดระวังบ่ให้โทษเกิดขึ้น เป็นว่าการฝึกของฆราวาส ที่ยังยังคลองเรือนอยู่ก็ต้องฝึกคันเฮาบ่ฝึก ไผสิมาเฮ็ดให้เฮายามเกิดอันตรายขึ้นเกิดอุปสรรคชีวิตขึ้น เฮาจังได้สิแก้ได้ เฮาจังสิได้สิเฮ็ดให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้ บ่มันไปตีปากเขาไปด่าเขาจนขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วจึงคิดได้เสียทรัพย์เสียเวลาเสียเงินเสียทองมันบ่แม่น พระพุทธเจ้าสอนให้เฮามีสติ อดทน สิ่งใดที่มันเป็นบาปอกุศลก็บ่บ่ให้มัน มัดใจของเฮาลากไปได้เฮาอดทนบ่ทันโดนมันก็ดับไปนั่นเพิ่นว่าปฏิบัติธรรม บ่มันใส่แต่สุดขาวอย่างเดียวเด้ อยู่บ้านเฮาก็ปฏิบัติเจ้าของสอนเจ้าของแบบนี้ล่ะ จังว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติตามคำสอน ฝึกเจ้าของตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์ความร่มเย็นเป็นสุขของเฮาและครอบครัวและชุมชน บ่ว่าตั้งแต่ชาตินี้ชาติหน้าก็เกิดความร่มเย็นได้ เฮาก็ รู้จักฝึกคันเฮาบ่รู้จักฝึกบ่รู้จักสนใจมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่สนใจ เพราะว่ากิเลสหรือพญามารมันบ่ปล่อยให้สัตว์เดินผ่านหน้ามันไปโดยที่มันบ่ได้มัดได้ลาก ความโลภโกรธหลงมันสิมัดสิลากไปหมดบ่ว่าแต่พระราชาเศรษฐีขอทานเป็นอันเดียวกันหมดบ่มีเรียบ เพราะฉะนั้นการป้องกันมันเป็นหน้าที่ของเฮา สิ่งทุกอย่างงานทุกอย่างให้มันเป็นมงคลบ่ให้มันเป็นอุปสรรคในการเดินทางจึงว่าฝึกหัด บำเพ็ญทานศีลภาวนาทานบ่แม่นว่าโอ้หลวงพ่อบอกแต่ให้ทาน มันบ่มาวัดบ่มาทานหลวงพ่อก็ไปบิณฑบาตพอได้ฉันอยู่ แต่หลวงพ่ออยากให้ฝึกทานคือการเสียสละการเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์สงเคราะห์บุคคลอื่นสัตว์อื่นเพื่อหยัง เพื่อเกิดความร่มเย็นเพื่อเกิดความสมดุลในตนเองและครอบครัวคันสามีภรรยาให้อภัยกันบ่ได้มันเป็นอิหยังบัด มันเป็นทุกข์เศร้าหมองลูกก็เดือดร้อน คันมันหนักเข้าไปแล้วมันก็ไปสู่ชุมชน คันเฮาฝึกแบบนั้นลูกของเฮาเกิดขึ้นมาเขาก็เฮ็ดไปนำเฮา ความเดือดร้อนมันสิหลายปานใดแต่คันเฮาฝึกเจ้าของ แม้ตั้งแต่เรื่องใดเกิดขึ้นในครอบครัวมันก็ยุติได้เอาไปมาฝึกดูต่อดูแม่นเฮาออกไปในสังคมสังคมก็ยุติได้ ลูกหลานก็เอาเป็นตัวอย่างได้ลูกหลานเฮาออกไปในสังคมสังคมก็บ่ได้เดือดร้อนเพราะวงตระกูลหรือลูกหลานของเฮาอันนั้นคือการฝึกหัดมันสิแพร่ขยายออกไปสู่ เจ้าของแล้วก็สู่ผู้อื่นไปเรื่อยๆเพิ่นยังว่าศาสนาเจริญคือความดีเจริญนั่นน่ะ คันเฮามีตั้งแต่มีแต่พิธีพิธีพิธีซื่อๆนั่นหลวงพ่อว่านั่นเอามนต์พระไปบังหน้าซื่อๆได้เฮ็ดพิธีแต่ละแนว คันว่าขอศีลก็ขอกันหมดบ้านหมดเมืองแต่ว่าบ่รักษาศีลจักคน เอาพระไปเอาพระไปแล้วตัวพระตื้มนี่นะฮะ ตัวพระขน้อยสิรักษาศีลเด้อสาธุเพิ่นว่าหมู่เจ้ามีศีลแล้วสีเลนะสุคติงยันติเด้อสิไปถึงสุคติโลกสวรรค์สาธุ ทั้งสาธุนี่ไว้ปานหยัง สีเลนะโภคสัมปทาอันนี้แห่งสาธุแห้งเพิ่นอยากได้ทรัพย์สมบัติ คันหมู่เจ้ามีศีลแล้วสิมีสมบัติเกิดขึ้นเด้อสาธุ สีเลนะโภคสัมปทาคันหมู่เจ้าได้โภคทรัพย์สมบัติแล้ว หมู่เจ้าสิได้ไปนิพพานด้วยสาธุแห้งกว่าเก่า แต่ว่าพอถ้าสาธุแล้วพระไปแล้วบ่เอาหัวมันแล้วศีล เห็นแก้วเราเอาคือเก่า มันก็บ่แม่น ต้องฝึกเจ้าของเฮาฝึกมื้อนี้ได้เฮาก็ภูมิใจมื้อนี้มื้ออื่นเฮาตั้งใจอีกเฮาฝึกได้มื้ออื่นเฮาก็ภูมิใจได้สองมื้อ การภูมิใจหลายๆมื้อมันเป็นพลังงานที่เขามาสมทบกันมันก็เป็นพลังของบุญ การทำชั่วทำบ่อยๆมันก็เป็นพลังของความชั่วนั่นแหละ เพิ่นว่าฝึกหัดเอาเพราะฉะนั้นเวลาเฮาเหลืออยู่ คันผู้ใดสิฝึกก็ฝึกเจ้าของซะ คันผู้ใดตั้งใจแล้วมื้อแลงบ่กลับบ้านก็ได้เวียนเทียนแล้วก็ภาวนานำหลวงพ่อเลยเดินจงกรมนั่งภาวนา เอาเต็นท์มากางกลางเดือนเนี่ยโอ้ยมัดขึ้นสอดแจ้งเดือนหงายดีก็หมู่เจ้าสิไปนอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ้านกวนถุยๆอยู่พุ่นน่ะเลยบ่ได้หยังจ้อย เพิ่นว่ามาฝึกปีนึงได้ฝึกเทื่อนึงก็ยังดีอยู่คันบ่บ่ฝึกก็บ่ได้ล่ะ เอา เออหลวงพ่อเว้าต้นผ้าป่านะผ้าป่าหลวงพ่อตั้งไว้ เป็นผ้าป่าสิไปสร้างโรงพยาบาลเวียงเก่าหลวงพ่อสิ ทอดวันที่สิบเมษาแต่หลวงพ่อตั้งไว้ซุมื้อนั่นล่ะตั้งไว้แล้วก็สิเก็บทอนกันไว้ทอนกันไว้ทอนกันไว้ แต่สิไปทอดเทื่อเดียว <coughs> ทอดวันที่สิบเมษาอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเวียงเก่า ให้ลูกหลานได้อาศัยได้ออกซอยกัน ได้ออกซอยกันได้ท่านซอยกันบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเขาก็ได้สร้างโรงพยาบาลเขาก็ภูมิใจ หรือคันผู้ใดอยากได้เหรียญพร้อมนั่นหลวงพ่อก็มีเหรียญให้อยู่รุ่นสร้างโรงพยาบาล แต่ว่าปืนเนี่ยบ่รับรองนะ คันบ่บ่มีลูกอาจสิบ่แตกก็ได้ <laughs> เอารับพรได้บ่ ตั้งใจรับพรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อให้แม่ให้เจ้ากรรมนายเวรเทวดาได้รับส่วนบุญนำ ยะถา วาลิวหาปุลาปลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังมติตังตุมหังจิปเมวะสเมชตุ สัมเบปุเรนตุสังกปังจันโทมปนาราสอนยานทา มณิโจนติรันสอนยานทา
ปิติโยวิวัจจันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ
เจมภวันวันทันลายโย สุขินิงกายโยโกภวันอาภิวาทนาสิลิสานิจังวุฒาปจายโน จันทลนธรรมวันทันติอายุวันโน สุขังบัลลังยัญจะโคนดักขินาดินาสังฆมิสุปฏิทิตัง
เลกา
หิตายัสสันฐานะโสภะคะปะเตโสญาติธัมโมจะยังนิดันสิโต เป็นตานะปุญญัญจกตาอุราลัง รัญจาภิกขุนมนุปดินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัมปะกันเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา วาบุญธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต วัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต วัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัสดาโสติ วันตุเต
สาธุสัพเพสัตตาสัทธาหนตุ อเวราสุขชีวิโต ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด สัพพังบุญญังมะตังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญเมตตากรุณาใจ
อาหารเอาแบบ บุฟเฟ่ต์เด้อเลี้ยงแถวกันห้ามลัดหน้าลัดหลัง แม่ออก ไทบ้านห้ามเอาหมดก่อนเด้อเอาพออิ่ม ผู้ใดเอาหลายบอกหลวงพ่อ <laughs>